นี่แคบมั้ง
โอเคเริ่มนะ
อย่าจบพุง
อ่ะเริ่มนะลูก
เสื้อยับของจริง
ใครทำ
กล้องอะดิ ไม่อยากจบด้วยดิ
อะไรนะ
โทมัสอะ
ทำไม
แอบมองแอบเล
พร้อมยังลูก
พี่เก่งช่วย
เสียงพัดลม ร้อนไหม
ครับได้ครับ
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
ชิวๆครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อนนะ
อ่ะวันนี้เนาะน่าจะเป็นปีแรกใช่ไหมที่เรามาร่วมงานกับแพรวแล้วคนหล่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับแบบตื่นเต้นมากๆเลย
เพราะแบบวันนี้คนเยอะมากเลยก็แบบโอ๊ย พี่ๆเต็มไปหมดเลยก็เราก็ตื่นเต้น
จริง
ครับทำตัวไม่ถูกครับ
ต้องถามว่าพอเขาบอกว่าเราแบบ ได้รับเลือกเป็นคนหล่อเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อืม จริงๆก็รู้สึกดีใจมากๆครับแต่ผมรู้สึกว่าผมหล่อน้อยกว่าทุกคนก็เลยอยากยกทุกคนแบบเป็นคนหล่อของจริงอ่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่ผมเป็นคนหล่อแต่หล่อน้อยกว่าทุกคน
โอ้โหเวอร์ม
โอ
ยังไง้น้ำปิง
าก
โหครับ
หล่อพอไหม
หล่อหล่อหล่อเชื่อว่าพี่ๆทางบ้านที่เห็นก็น่าจะรู้คำตอบดี
อะไรน้ำปิงล่ะคะพอบอกว่าต้องมาเป็นคนหล่อแล้วปีนี้ของแพรว
คือจริงๆพอบอกว่าเป็นคนหล่อเนี่ยเราแอบแบบเขินๆนิดนึงเพราะปกติ ไม่ค่อยมีใครมาชมว่าเราหล่อเท่าไหร่แต่ก็เราก็ค่อนข้างจะรู้ตัวนิดนึงว่าเราก็หล่อนิดนึง
อ่า
เออแล้วเราน่ารักใช่ไหม
น่ารักหล่อไหมหล่อไหม
หล่อไหม
ใครหล่อ
น้ำปิงไง หล่อหล่อหล่อ
<laughs> รอรอรอ
ไม่มีใครบอกเราบอกตัวเองก็ได้ว่าเราหล่อ
หล่อ
หล่อสิเพราะเรา
หล่อ
เออ
คัดเลือกมาแล้ว น้องก็
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่แบบเขาบอกว่าเอ้ยคนหล่อ ถึงแบบบางครั้งเราจะส่องกระจกแล้วก็บอกเอ้ยหล่อหล่อแต่ว่า <laughs> คิดว่า
อ่า
แต่ว่าถูกแล้วมันคัดเลือกมาแล้วนี่คือหล่อจริงนะ
ขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกว่า เป็น ดีใจมากเลยครับที่ คนอื่นเห็นว่าผมหล่อ แบบ ธรรมดาแล้วแบบผมไม่ค่อยแบบมองกระจกหรือว่าเห็นตัวเองหล่อเท่าไหร่ก็แบบเห็นคนอื่นบ้างแต่ว่าพอคนอื่นได้บอกว่าผมหล่อผมก็ดีใจมากๆเลย
อืม
อ่ะของเรานี่คือเตรียมไปทำกิจกรรมอะไรคะ
อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับ
เออ
แล้วเราอยากทำอะไรกัน
คือ อ๋อ
อืม
จริงๆพวกเรามีคิดกันไว้หลายอย่างเนาะเพราะว่าหลายคนก็เหมือน
หลายความคิด
สนใจกันหลายอย่างคือน้ำปิงเองก็สนใจเรื่องแบบ environment เรื่องของแบบไฟป่าอะไรครับเรื่องของ PM 2.5 ส่วนหลายๆคนก็มีสนใจเรื่องแบบช่วยน้องๆที่แบบว่ายังขาดโอกาสอะไรครับก็คือพวกเราก็มีการคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงว่าจะไปทำที่ไหนอะไรยังไงแต่เชื่อว่า เดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีข้อตกลงร่วมกันว่าจะไปที่ไหนแล้วเดี๋ยว
ถ้าสมมติว่าคือแบบว่าอยากไปทำแบบหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราจะ เลือกยังไงกันดีเราใช้วิธีไหนตัดสินกันดี
อืม
เป็นวิธีที่ยุติธรรมที่สุดครับ
นั่นก็คือ
เป่ายิงฉุบ
ปล่อยยิงฉุบ
<laughs>
แสดงว่าต้องมีตัวแทนออกมาบอกฉุบว่าจะเป็นเรื่องไหนดีใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะยอมรับเมื่อกี้คู่นั้นเขาแบบบอกยิงฉุบกันไปแล้วนะเขาชนะกันตรงนี้แล้วนะ
อ้าวจริงเหรอ
ของเราที่ตัดสินกันตอนนี้เลยป่ะ
คือ ผมว่าน่าจะ
อืม
ต้องมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
นี่เรายังแข่งกันไม่พอ
ยังไม่พอเราจะมีการแข่งจ้องตาใครที่แพ้ก็คือตกรอบไปเรื่อย
เราจะต้องตากับใคร
เหรอ ก็แบบวิ่งเปรี้ยว
ๆเรา
วิ่งไปไหน
ไม่รู้
<laughs> เปลี่ยนเราจะเปลี่ยนมาเป็นการแข่งกินหม่าล่า ถ้าใครได้กินหม่าล่าแล้วอิ่มคนสุดท้าย
ฮะ
คนนั้นจะเป็นผู้ชนะและได้เลือก
ไม่คุณไม่อันนั้นคุณชนะแล้วอันนั้นเว
พี่น้ำปิงชนะตลอดอยู่แล้วกินคนสุดท้ายตลอด
<laughs>
อืม
ไม่จริงครับทุกคน
เยอะด้วย
อ่ะโอเคค่ะเรามีแบบว่าเมื่อกี้ก็มีประมูลเสื้อกันไปแล้วด้วยใช่ไหมคะของเราก็ประมูลไปแล้วป่ะ
ครับ
ลงไปแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างใครลงวาดศิลปะอะไรกันยังไงบ้างเสื้อ
อ๋อ
อืม ก็จริงๆเรารู้สึกดีใจมากๆนะครับที่พี่ๆมาร่วมทำบุญด้วยกันเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของพวกเราก็ทางสุดสัปดาห์ก็จะนำไปให้กับน้องๆอยู่แล้วนะครับไปช่วยเหลือน้องๆที่ขาดแคลนโอกาสนะครับหรือห่างไกลจากโอกาสก็รู้สึกดีใจมากๆเลย ซึ่งความหมายในเสื้อนะครับก็จะเป็นดอกไม้ดอกทานตะวันนะครับซึ่งสื่อถึงตอนนั้น ที่เก่งพูดไปน่าจะหมายถึง ความซื่อสัตย์ความดีอะไรประมาณเนี้ยครับจำแบบรายละเอียดไม่ได้นะครับแต่ก็หมายถึงอยากให้ทุกคนแบบทำดีอะไรประมาณเนี้ยครับใช่
แต่ละคนก็คือว่าเลือกวาดที่ตัวเองชอบลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ของเก่งก็จะเป็น
ดอกทานตะวันใช่ครับ
อ๋อของน้ำปิงตอนนั้นน่าจะเป็น quote ที่น้ำปิงเขียนไปครับซึ่งก็จะมีความหมายในเชิงบวกที่เหมือนแบบให้เราส่งต่อความรักอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วความรักจะชนะทุกอย่างแบบ love wins อะไรเงี้ย
อา
ถ้ามันเริ่มอะไรก็ตามถ้าเริ่มต้นจากความรักเนาะสุดท้ายมันก็จะนำไปสู่ทางที่มันจะเป็น base จากความที่เราชอบความที่เราอยากเห็นอะไรมันดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีแบบ น้ำปิงแอบวาดพวกแบบสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องรางนำโชคเป็นแบบใบ clover อะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็สัญลักษณ์ประจำตัวแบบกระต่ายอะไรครับเชื่อว่า
อืม กระต่าย
ใช่ถ้าคนที่ได้ไปก็น่าจะนึกถึงน้ำปิงแล้วก็อยากไปทำความดี เชื่อว่าอย่างนั้นครับ ผมก้องอะครับ
ของก้องก็แบบขอบคุณมากนะครับที่แบบทุกคนช่วยกันประมูลเพราะว่าแบบเงินที่ได้มาก็คือจะเอาไปบริจาคเลยก็แบบถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันครับก็ แต่เสื้อก้องคือก้องวาดแบบสตรอเบอรี่ไปที่ก้องจำได้นะครับแล้วก็มีแบบวาดรถไฟไปด้วยเพราะว่าแบบถ้าสมมติเนี่ยเรานั่งรถไปคันเดียวเนี่ยเราก็จะไปได้แค่คันเดียวแต่ถ้าเป็นรถไฟเนี่ยเราจะสามารถไปด้วยกันได้หลายคน
อ๋อ
เหมือนกับการทำบุญที่แบบเราสามารถ อะไรครับ
สตรอเบอรี่
อ๋อคือแบบผมชอบกินแล้วแบบเป็นอีโมจิที่ผมใช้บ่อยมากก็เลย วาดลงไปแล้วก็หัวใจ
ก็คือเป็นตัวหลักได้เลย
ใช่ครับแบบแล้วมีเขียนลายเซ็นลงไปด้วย ครับผม
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยประมูลเสื้อนี้กัน
ทำอะไร
แล้วก็สำหรับลายของผมนะครับก็เป็นลายง่ายๆเลยก็จะเป็นตัวลายอักษรภาษาคันจิหรือภาษาจีนนะครับก็จะเป็นอันนู้นอันนี้อันนั้นแบบที่ผมรู้ครับ
โอ้
อันนู้นอันนั้นคืออะไรบ้าง
อันนี้เหรอครับอันนี้มี เราต้องไปดูเสื้อครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ แล้วก็จะมีแบบส่วนของ detail เล็กๆอย่างเช่นแบบเอาจริงๆตอนนั้นผมคิดว่าเอ้ย แบบมี ธาตุใช่ไหมผมก็แบบเอ้ยดินน้ำลมไฟละกันนะครับเพราะว่าอยากเขียนแล้วก็อยากวาดเพราะว่าน่ารักดี
อ่า
อืม
แล้วก็อยากวาดแต่ส่วนใหญ่คืออยากวาดครับเพราะว่าแบบ ผมชอบวาดรูปอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะวาดไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าทำเต็มที่ครับแล้วก็ชอบวาดรูปมาก
อืม
งั้นเดี๋ยวเราฝากกิจกรรมของคนหล่อขอทำดีปีที่17กันหน่อยนะคะพูดดังๆกว่านี้
ได้ครับ
มาบอกไหม
ได้
หนึ่งสองสาม
ครับก็ยังไงฝากแฟนๆทุกคนนะครับติดตามโครงการคนหล่อขอทำดีปีที่17Pass the Forward นะครับ
ภาษาไทยคือ
คนหล่อขอทำดีปีที่17นะครับ
เออ
<laughs> อย่าแกล้งแกล้งก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่ทางสุดสัปดาห์จัดขึ้นมาเนาะยังไงก็จะมีอีกหลายๆโครงการที่มีค่ายอื่นบ้านอื่นๆก็ไปทำมาด้วยแล้วก็พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เข้าร่วมนะครับ
อืม
ยังไงเนี่ยเชื่อว่าเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วก็โอกาสที่พวกเราได้รวบรวมจากทุกคนในวันนี้เนี่ยจะส่งต่อไปถึงน้องๆแล้วก็คนที่ยังขาดโอกาสนะครับแล้วก็น่าจะทำให้สังคมของเราเนี่ยดีขึ้นน่าอยู่ขึ้นแล้วก็ทำให้หลายๆคนได้ไปทำอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆที่ส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วยแล้วก็เชื่อว่า พวกเราทั้ง4คนก็จะไม่ได้หยุดทำแค่นี้ก็จะทำต่อไปแล้วก็ปีหน้าๆก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้มาทำดีกับทางสุดสัปดาห์อีกครับ
ครับ
And for international fans
เฮ้ย
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะ
ไวมาก
Thank you so much for supporting us and also auctioning our shirts. We are very grateful that we have this opportunity for giving back to our community and also giving back to the people who are in need of our support. We want to say thank you very much for the help needed, and we will make the money that is made by Sudsapda Pass It Forward year 17 to a good use and for a better cause. So thank you very much, and also stay tuned for our future work with Sudsapda Pass It Forward. So thank you very much, and also stay tuned.
อ่า
ฝากงานที่พวกเรากันนิดนึงแล้วกันค่ะ
อ่า
ว้าว
ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ
ก็คือตอนนี้นะครับก็มีพวกเราแบบทุกคนหลายๆคนเลยตอนนี้ก็กำลังเวิร์กช็อปกันอยู่ครับก็ มีงานอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้ก็ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามนะครับว่าผลงานของพวกเราคืออะไรก็คือตอนนี้ทุกคนก็กำลังยุ่งกันเลยเพราะว่ากำลังแบบเวิร์กช็อปบ้างเรียนอันนี้บ้างเรียนอันนี้บ้างครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับพี่เก่ง
ครับ
มีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับ ที่ผ่านมาก็จะมี DMD The Reality Friendship นะครับก็
แล้วก็ MV
ฮะ
อ๋อเพิ่งปล่อยไป
MV
เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับ ซึ่ง <laughs> เอาไหนก็เอาเรียลิตี้หรือว่าเพลงก่อน
อ่า
เอาเรียลิตี้ก่อน
เอาเลยครับ
เอาเรียลิตี้ก่อนนะครับ
ได้อ่ะ
ก็ที่ผ่านมานะครับก็มีDMD The Reality Friendship นะครับ ก็ ออกไปแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่Mandee Channel นะครับ ก็จะพบกับพวกเรานะครับ มีกิจกรรมให้ดูมากมายที่เป็น challenge ให้แต่ละ EP นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเลือก partner นะครับ แล้วก็เรื่องของมิตรภาพของพวกเราด้วยนะครับ ก็ฝากไปติดตามไปดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel นะครับ
อ่า
แล้วก็ มีเพลงที่เราเพิ่งปล่อยมาเลยนะครับ เป็นของ Gen 3 เลยนะครับ ชื่อว่าเพลง
สูตรรวมความน่ารัก
ศูนย์รวมความน่ารักครับ
ใช่
ครับ
Cuteness
ครับ
ผม
Center
Cuteness Center นะครับ ก็ปล่อยมาแล้วนะครับ ก็ ฝากทุกคนไปฟังกันด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าเพราะมากๆ พี่แอมเป็นคนแต่งด้วย
อ่าใช
ใช่
่
ก็ขอบคุณพี่แอมมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็สามารถไปฟังได้ที่ DMD Music นะครับใช
อ่า
่
ให้ฝากผลงานเดี่ยวไหมครับ
ผลงานเดี่ยว <laughs> โอเคครับ
เร็วๆนี้
ก็ฝากผลงานเดี่ยวนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะมีภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับ ร่วมเล่นกับพี่อิงฟ้าแล้วก็พี่เจฟนะครับ ก็จะบอกว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนไปดูนะครับ ก็เป็นงานร่วมกับทาง GDH นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ น่าจะออกมาประมาณปลายปีครับ
ครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานนะครับของน้ำปิงพี่เก่งที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์กับซีรีส์เรื่องใหม่ของค่ายดูมันดินะครับก็คือเรื่องของ Zomvivor นั่นเองช่วงนี้ก็อยู่ใน
ครับ
process ของการถ่ายทำเนาะที่พวกเราก็ได้ไปเข้าร่วมออกกองในหลายๆคิวแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในส่วนของการถ่ายทำที่ยังเข้มข้นอยู่เนาะยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับติดตามชม
ใช่ ครับ
Zomvivor นะครับ The Series ได้ภายในปีนี้นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมนักแสดงทั้งพวกเราแล้วก็พี่ๆในค่ายนอกค่ายทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็อีเวนต์นะครับต่างๆก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Official ดูมันดีนะครับเขาก็จะแบบอัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
For inter fans อ่ะ โอ้โหเยอะมาก <laughs> Okay, already. Please, if you haven't watched our reality, I really recommend it because it's very fun and also very entertaining. We showcase all of our talents and also our chemistry with each other, and also for finding our partner also. The name of our reality is DMD Friendship the Reality. You can watch us at Mandee Channel in YouTube. And also our MV has already been posted online in YouTube. But you can also watch our MV at DMD Music. The name is called Cuteness Center. So you guys can watch it. And also there's
งานอย่างเงี้ยโอเค
เอางานรวมเลยก็ได้อืม
Okay, our work calendar will be posted at X, and also you guys can follow us and also follow Domundi TV for the upcoming news and also our future news as well, as well as the events that we will go on to. Also Survivor. But please stay tuned for Zomvivor for Pikeng and Namping, because Zomvivor is the first series of our agency that is really fun and also worth a watch. So please stay tuned. Also, there's a new movie for Pikeng because he is a cast member in this movie. He has his cast being P Ingfa and also P Jeff Saturday. So please stay tuned. I really want to recommend this movie because Pikeng said that it is really worth a watch. So please stay tuned and also please watch his movie.
ได้
Okay ครับ Thank you very much for listening and goodbye.
โอเคอ่ะถ่ายรูปลูก เด็กๆมองกล้องเดียวกันที่กล้องนี้
อ่ะ สองสาม โอเค
ค่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ